สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเดินแผนกลยุทธ์ สามสิบ วันปั้นเล็กไปใหญ่นะครับ โดยเทรดเดอร์ไร้นามนะครับก็จะกำหนดเงินทุนนะครับ แล้วก็กำไรในแต่ละวันนะครับ ว่าในแต่ละวันเราสามารถตั้งเป้าทำกำไรไว้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วใน สามสิบ วันนะครับ เราจะได้ผลลัพธ์นะครับ เป็นส่วนต่างของกำไรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็ลงทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ มาเริ่ม day one วันแรกนะครับ เรากำหนดอยู่ที่กำไร สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อย บาท เราจะเล่นวางไม้ทั้งหมด ห้า ไม้นะครับ ไม้แรกกำไร สามสิบ ไม้ที่สองถึงห้าเรากำไร ยี่สิบ บาทนะครับ มาดูว่าห้าวันนี้ครับหนึ่งร้อย บาทเราจะได้ ห้า win นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็มาที่สินทรัพย์หน้านี้ครับ เรามาที่สินทรัพย์นะครับเรามีทุนอยู่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ เรามาตั้งค่าเงิน ห้า ห้า ไม้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าทำกำไรกันนะครับ ห้า win มาดูกันว่า ห้า win เราจะได้ไหมวันนี้นะครับ นี่ครับ เราตั้งสินทรัพย์ไว้ตัวชี้วัดกราฟเป็น สิบห้า วินะครับ แล้วเราตามแท่งสุดท้ายดูนะครับ แท่งสุดท้ายออกอะไรเราตามแท่งนั้นครับ จะเริ่ม win ที่หนึ่งนะครับแล้วแท่งสุดท้ายออกสีแดงเนี่ยครับ แท่งต่อแท่งต่อไปเรากดแดงครับ โอเคครับ win ที่หนึ่งบวกกันนะครับ สามสิบ บาท วันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของทุน หนึ่งพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู win ที่สองนะครับ อ่ะแท่งนี้สีเขียว โอเค เราตามเขียวเลยครับ เสียไม้หนึ่งนะครับ เราไปไม้สองต่อครับ โอเค บวกมาแล้วนะครับ อีก ยี่สิบ บาทนะครับ ได้สอง win นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น win ที่สามนะครับ แท่งสุดท้ายสีไหนนะครับ เราก็เดินสีนั้นยาวเลยนะครับ เดี๋ยวรอรอจังหวะให้มันชัวร์ๆนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเป็น sideway อยู่นะครับ โอเค แท่งนี้นะครับ เป็นแดง โอเคครับ ผมจะตามแดง แท่งสุดท้าย เรียบร้อยครับ อีกหนึ่ง win นะครับ บวกแล้ว จริงๆเราถึงเป้าหมายครับ แต่ว่าเราเพิ่งเล่นไปสาม win เองนะครับ ขออีก win หนึ่งแล้วกันครับ อย่างนี้มันเป็น sideway อยู่นะครับ สีเขียว โอเคครับ เดินเดินเขียวตามนะครับ เสียไม้หนึ่งครับ เราไปไม้สองครับ เรียบร้อยครับ บวกกันนะครับ แล้วกับตอนแรกเรามีอยู่ หนึ่งพัน กับอีก สิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับ เราบวกมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้สี่ win ก็ได้มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ เรามาดูครับ วันนี้ดูเป้าหมายเรานะครับ วันแรกนะครับทุน หนึ่งพัน กำไร หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต้องจบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเนี่ยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า win โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามติดตามวันที่วันนี้นะครับ เราบวกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่สีเขียว หนึ่งเรียบร้อยครับ เรามาดูกันครับว่าใน สามสิบ วันเราจะบวกเท่าไหร่นะครับในฝากติดตามเทรดเดอร์ไร้นามด้วยนะครับ ปั้นเล็กเป็นใหญ่ครับ จากทุน หนึ่งพัน นะครับ จบสิ้นเดือนเราจะมีกำไรหักทุนแล้วเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ขอบคุณครับ